สูตรลาวพัฒนา 25 สิงหาคม 2568 ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตรลาวพัฒนานะครับ และ นับชุดสรุปแนวทาง และทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับลาวพัฒนาที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ บน 68 ล่าง 05 มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่ 1 เข้า 05 เลขเด่น เลข 0 ถูกต้องนะครับ มาดูสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่ 1 การคิดนะครับ ใช้หลัก 10 บวก 7 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 1 แต้ม ต่อด้วยบวก 3 แต้ม และต่อด้วยบวก 2 แต้มนะครับ โดยสถิติของสูตรนี้นะครับ เริ่มในงวดแรกออก 19 เข้า 91 ตัวกลับ ต่อมาออก 46 เข้า 46 ต่อมาออก 97 เข้า 79 ตัวกลับ ต่อมาออก 07 เข้า 70 ตัวกลับ และงวดที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนา ออกบน 68 ล่าง 05 เข้า 05 นะครับ ต่อไปจะเป็นในงวด 25 สิงหาคมของสูตรที่ 1 นะครับ ใช้เลขงวดที่ผ่านมา 05 68 นะครับ ได้ 6 บวก 7 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 13 ได้เลข 3 บวก 1 แต้ม ได้ 4 บวก 3 แต้ม ได้ 7 บวก 2 แต้ม ได้ 9 จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ 34 37 39 47 49 และ 79 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของสูตรที่ 1 ในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูอีกสูตรที่แอดเตรียมมานะครับ เป็นสูตรที่ 2 สูตรใหม่นะครับ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักพันบวก 5 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 1 แต้ม ต่อด้วยบวก 2 แต้ม และต่อด้วยบวก 3 แต้มนะครับ โดยแอดจะทำย้อนกลับไป 4 งวดนะครับ เริ่มในงวดนี้นะครับ ได้ 1 บวก 5 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 6 ในเลข 6 บวก 1 แต้ม ได้ 7 บวก 2 แต้ม ได้ 9 บวก 3 แต้ม ได้ 12 ในเลข 2 จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 67 69 62 79 72 และ 92 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 62 ล่าง 46 เข้า 62 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 4 บวก 5 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 9 ในเลข 9 เลข 0 เลข 2 และเลข 5 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 90 92 95 02 05 และ 25 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 95 ล่าง 97 เข้า 95 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 9 บวก 5 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 14 และเลข 4 เลข 5 เลข 7 และเลข 0 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 45 47 40 57 50 และ 70 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 22 ล่าง 07 เข้า 70 ตัวกลับ 07 นะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดต่อมาได้ 0 บวก 5 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 5 ในเลข 5 เลข 6 เลข 8 และเลข 1 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 56 58 51 68 61 และ 81 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน 68 ล่าง 05 เข้า 68 นะครับ งวดต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด 25 สิงหาคมของสูตรที่ 2 นะครับ ได้ 0 บวก 5 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 5 ในเลข 5 เลข 6 เลข 8 และเลข 1 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 56 58 51 68 61 และ 81 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของสูตรที่ 2 ในวันนี้นะครับ และชุดรวมตัวเลขที่อาจได้ในครั้งนี้นะครับ ในสูตรที่ 1 34 37 39 47 49 79 สูตรที่ 2 56 58 51 68 61 และ 81 นะครับ เลขเด่นเลข 3 และเลข 1 นะครับ 3 ตัวบน 439 634 381 และ 561 นะครับ รอผล 25 สิงหาคม 2568 นะครับ และ นับชุดสรุปแนวทางได้ทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ